ใครที่เรียนแคลคูลัสมาแล้วข้อนี้บอกเลยว่าโคตรง่าย แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะน่าจะทำผิด ให้เวลาสัก 3 วิ โอเค เฉลยข้อนี้คำตอบคือถูกทุกข้อ แต่เฮ้ย แล้วกขคงมันจะไปเท่ากันได้ยังไงวะทำไมถึงตอบถูกทุกข้อ อ่ะ รอดู โอเค อย่างแรกคือเราต้องจำสมบัติของ log ให้ได้ก่อน ซึ่ง log อะมันมีสมบัติก็คือสมมุติ log ab เนี่ยจะเขียนแยกได้เป็น log a บวก log b ซึ่งแปลว่า log 2x อ่ะก็สามารถเขียนได้เป็น log x บวก log 2 ซึ่งถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับข้อ choice กอไก่เนี่ย มันก็คือเหมือนกันเลยถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ทั้ง 3 ข้อมันก็เลยถูก เพราะมันสามารถเขียนในรูปของ log x บวกกับค่าคงที่สักค่าได้ เพียงแค่ว่าค่าคงที่ของแต่ละ choice เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เชื่อเนี่ยลองมา integrate ด้วยวิธี 2 วิธีก็ได้ แล้วมาดูว่ามันได้เท่ากันหรือเปล่า วิธีแรกก็ปกติเลย ดึง1ส่วน2ออก แล้วก็ integrate 1ส่วน x ได้ log x ก็ได้เป็น1ส่วน2 log x บวก c ได้คำตอบที่ 1 ละ ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือเราจะเปลี่ยน dx ให้เป็น d 2x ส่วน 2 ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแทนเป็นอย่างเงี้ยเราก็ทำเหมือนเดิมดึง1ส่วน2ออกมา แต่ว่าคราวเนี้ย integrate 1ส่วน 2x อ่ะจะได้เป็น log 2x เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 1 ส่วน log 2x บวก c ซึ่งจะเห็นนะว่ามันก็ได้ไม่เท่ากันเป๊ะ แต่ว่าสุดท้ายความหมายเนี่ยมันความหมายเดียวกัน ถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่ออีกลองจำกัดเขตดูก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจำกัดเขตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น log x หรือ log 2x แทนค่าไปมันก็จะได้เท่ากันอยู่ดี และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบถูกทุกข้อ